เราต่อเนื่องกันเรื่องความคืบหน้าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะล่าสุดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยหั่นงบประมาณหมายถึงโครงการทุกๆโครงการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะหั่นงบจาก สามพันห้าร้อย ล้านบาทเหลือ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะโดยจะขอใช้งบขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยแหละที่เป็นงบ Digital Wallet เนี่ยนะคะเอามากระตุ้นภาคการท่องเที่ยวคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์กันได้หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะเรื่องนี้คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่าทางกระทรวงเนี่ยเตรียมเสนอใช้งบกลาง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทจากเดิมนะคะที่จะขอใช้งบกลางวงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังและนำมาใช้ในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งด้วยเป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะคะซึ่งในส่วนของวงเงินงบประมาณเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะโดยการท่องเที่ยวเมืองหลักรัฐบาลจะสมทบค่าใช้จ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนอย่างเราๆออกเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเป็นเมืองรองรัฐสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราออกเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นใช้เที่ยวเมืองหลัก สาม คืน เมืองรอง สาม คืน จำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์ และจำกัดการใช้สิทธิ์ต่อคนอยู่ที่ หก ห้องต่อคืนค่ะตั้งเป้าจะเริ่มเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อย กว่าล้านเนี่ยคือเราของบกลางแต่เป็นงบกลางปกติเมื่อเมื่อก่อนที่จะมีโครงการนี้ออกมาพอมีโครงการนี้ออกมาเนี่ยเราต้องถอน จากเรื่องเดิมออกจากสำนักงบเพื่อจะมาขอเข้าโครงการนี้หนึ่งกรกฎาคมครับแต่ว่าคืออย่างนี้ฮะขั้นตอนเนี่ย พออนุมัติในกรอบเสร็จเนี่ยการลงทะเบียนของผู้ประกอบการการลงทะเบียนของผู้อยากจะใช้สิทธิ์ทำได้ควบคู่กันไปเลยนะครับแล้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะให้ kick off ได้ภายไม่ใช่จะพยายามต้อง kick off ได้ภายในหนึ่งกรกฎาคมนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์สามเดือนครับ
ส่วนการกระตุ้นตลาดต่างชาติเที่ยวไทยนะคะจะของงบสนับสนุนการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์ทั้งผู้ประกอบการไทยต่างชาติรวม ยี่สิบเอ็ด รายวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทค่ะเพื่อไม่ให้มีการเรียกเก็บค่า จี พี ก็คือค่าส่วนแบ่งที่ธุรกิจโรงแรมไทยจะต้องจ่ายให้กับแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะและงบสนับสนุนการเปิดเที่ยวบินเช่าเหมาลำมาไทย ห้าร้อย ล้านบาทหวังดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศในช่วงกลางปีนี้นะคะพร้อมทั้งพัฒนาห้องน้ำป้ายต้อนรับตามแหล่งท่องเที่ยวใช้งบรวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
ท่านผู้ชมฮะโครงการนี้ถามว่ามีอะไรเสียไหมไม่มีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเดิมเนี่ยทุกคนคิดว่าจะใช้เงินประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทเงินในการกระตุ้นมันลดลงครับและจำนวนสิทธิ์จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้เดิมทุกคนคิดว่าสิบสิทธิ์ ตอนนี้เหลือหกสิบนะครับแล้วก็เน้นเมืองรองมากกว่าถามว่าแนวคิดใช่ไหมใช่แต่ด้วยเงินแค่พันกว่าล้านเนี่ย ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะทำให้รู้สึกทุกคนดีขึ้นหรือเปล่าเพราะอะไรครับถ้าเราจำโครงการในอดีตได้ของรัฐบาลชุดก่อนๆเนี่ยเขาแบ่งเป็นเฟสและเฟสหนึ่งเขาใช้เงินประมาณสัก สองพัน ล้านแปลว่าเขามีหลายเฟสไม่พอแต่ละเฟสยังเยอะกว่าครั้งนี้เพราะฉะนั้นในสามเดือนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมน่าจะดีขึ้นแต่ถามว่าเพียงพอไหมไม่กล้าตอบเลยครับ
ภารกิจบอดี้การ์ดหนุ่มที่เดิมพันด้วยหัวใจ ซีรีส์สุดมันจากตุรกีเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก